สนับสนุนโดย ไมบาซิน เม็ดอมซิงพลัส เม็ดอมมีประโยชน์ รสชาติใหม่ รสสตรอเบอรี่พลัส เบต้ากลูแคน
ตอนนี้เรามาตามทางถนนมิตรภาพเนาะ
ถนนมิตรภาพ
ค่ะ
ช่วงปากช่อง
จุดหมายของเราในวันนี้คือ
ทุเรียนบ้านมด
โอ้โห โอ้โห นี่ถึงแล
ถึงพอดี้เลย
ว ถึงแล้วค่ะ อุ๊ย ลืม ถึงแล้ว ถึงแล้ว เขาบอกเลยว่าทุเรียน 99 ถึง 179
1 ต่อกิโลนะคะ
ค่ะ โอ้โห มากันอย่างนี้เลยนะคะ มาซ้ายกันเลยค่ะขับรถ
แบบแซงซ้ายเลยเรากำลังจะเลี้ยวเข้า
นี่ค่ะ เพ็ญนภาขนมของฝากบ้านมดค่ะ นี่คือทุเรียนบ้านมดที่เราจะแวะกัน มากันเลยค่ะ โอ้ ป้า พามา
กินทุเรียน
มา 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 นี่ค่ะ มาถึงแล้ว นี่ หอมแต่ไกลเลยละค่ะ ทุเรียนบ้านมด ไง อันนี้ดารานะคนนี้ดารา <laughs> ใช่ไหม เรามาตลอด มาทุกปี ยังไงก็ต้องแวะ
อันนี้เป็นจันกระยองโลละ149อันนี้ทำโปร199
อันนี้ศรีสะเกษ
นี่หมอนทองภูเขาไฟค่ะ ศรีสะเกษ
กิโล159 บาท
นี่เขาปอกกันอย่างนี้เลย
159โอเคนะ
ค่ะ
ถูกถือว่าถูก159ถูกกว่าหมอนทอง
ถูกกว่าหมอนทอง นี่ค่ะ นี่แผนกปอกก็ปอกกันไป แผนกปอกก็ปอกกันไป อ๋อ
ทานได้เลยค่ะ
ไหน โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้กระดาษนะ
ชิวๆแล้วค่ะ
ทิชชู่ ดูสิ
โอเค
โอเคไหม
เคนิ่ม นิ่มแต่ไม่ได้ถุง
ไม่ได้บุ๋ม แกะไหมคะ
ทานได้เลย
ถูกนะพี่แซ่บ
เรานี่ขอชิมได้ไหม
ของเราแล้วนี่ <laughs> ของเราแล้วไม่ต้องขอแล้ว บอกน้องว่าพี่จะชิมน้องเขาให้อยู่แล้ว นี่ถ้าเรามาเราต้องเจอสาวคนนี้
ที่นี่ปากช่อง
ออก <laughs>
เป็นดงทุเรียนจ้านุ่นแผ่นไปกี่ทุเรียนทุเรียนศรีสะเกษเพิ่งมาลงลำหนึ่ง
อืม อ๋อเหรอนี่แหละเราเลือกแล้วเราเลือกแล้วศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษชิมเลย โอ้โหเอานี่นี่นี่โอเค
น้องขามปากช่องไม่มีเหรอ
นี่ไง
ปากช่องไม่มีค่ะ
ปากช่องไม่ได้เอามาขาย
อือหือ อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม อือหือ รสมันนุ่ม อร่อย เพาะให้เห็นเห็นเลยค่ะอันนี้ศรีสะเกษเหรอคะ
ค่ะอันนี้ศรีสะเกษ
โอ้ ลูกเริ่มเลยค่ะ ภูเขาไฟ
แกะไหมไก่
ตุ้ยให้แกะไปไหม กินพรุ่งนี้แล้ว
แล้วจะแกะ
เจ็ดกินแบบกรอบนอกนุ่มในหรือกินไก่ฉีก เอา
เอาทีละลูกก่อน
งั้นเอาไก่ฉีกเลยสองลูกโอเค
เดี๋ยวแกะทีละลูกก่อน
ได้
อันนี้เป็นศรีสะเกษค่ะ
มาเลย ศรีสะเกษเนาะ มาเลยตามมาดูตามมาดู ตามมาดู
ไม่ใช่ว่าหยิบมาจะใช้ได้เลยนะ
อืม
เราต้องฟังคำสั่งก่อน
<laughs>
ตอนนี้คำสั่งคือเอาไก่ฉีกเนาะ
อ่าไก่ฉีกเป็นยังไงคะ
ไก่ฉีกคือทุเรียนที่ยังไม่ดิบแล้วก็ไม่สุก
ค่ะ อ่า
ทุเรียนไม่ดิบแต่ก็ยังไม่สุก
ไม่ดิบแต่ก็ไม่สุก
ดิบคือมันจะดิบสนิทเลยแต่ทุเรียนลูกนี้มันกำลังจะสุก
อืม ค่ะ อ่าคือกำลังจะสุกแต่มันยังไม่สุก
แต่มันยังไม่สุก ใช่จึงเรียกว่าไก่ฉีก
จึงเรียกว่าไก่ฉีกค่ะ ถ้าใครจะแวะมานี่มาเช้าที่สุดได้ตั้งแต่กี่โมงคะ
8 โมงค่ะ
8 โมงเช้าแล้ว
ได้
ค่ะ
ตอนจะเลิกล่ะ
แล้วก็ต้องดูสถานการณ์ถ้ามีไลฟ์สดก็เลิก 5 ทุ่ม
อ่า
อ่า
แต่ส่วนใหญ่เด็กๆเขาก็จะเลิกกัน2 ทุ่ม
อ๋อ
แล้วก็ช่วงนี้เจมดจะต้องไปศรีสะเกษบ่อย
อืม
ถ้าเจมดไม่อยู่เด็กๆเขาก็ไม่ค่อยอยู่กัน
ค่ะ
ก็ประมาณ2 ทุ่ม
อ๋อเลย
อันนี้คือหลักธรรมชาติเราก็ต้องยอมรับเนาะ
ศรีสะเกษนี่ ทุกอำเภอเลยไหมหรือเฉพาะขุนหาญ
<laughs>
ขุนหาญศรีรัตน์แล้วก็กันทรลักษ์ที่เป็นดงทุเรียนเนาะ
อืมค่ะ
ที่เป็นหลักๆ
ค่ะนี่อ่ะเจมด
เอามาทุกอำเภอ
ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่ใครเห็นไลฟ์ก็เนี่ยแหละค่ะเจมดเลย
แกะไหมคะอันนี้แกะไหม
ฉีกไอ้นั่นอ่ะ
มาได้เลย
กรีดนะคะ
พร้อมทานค่ะ มีให้เลือกอันนี้เป็นทุเรียนจันทบุรีนะคะ เลือกได้
เขียนอะไรเส้นน้อย ค่อยเป็นคนเส้นใหญ่ไม่ได้เส้นเล็ก
อ่าอันนี้
ดูตัวหนังสือข่อยในตัวมักต่อบ้านเขาเอง
<laughs> ทุเรียนทอดก็มีนะคะ ทุเรียนทอดก็มี <laughs> นี่คนนี้ค่ะ คนนี้แวะพาแวะ นี่เท่าไหร่คะเท่าไหร่
อันนี้387
โอ้นี่ ทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟ จ่ายโดยใช้นี่ค่ะ คุณจิตผ่องใส
ขาดอีกเยอะอยู่ค่ะจะครบหมื่น
<laughs>
กินทุเรียนเป็นหมื่น เอ้ย
เอา ของแซ่บมันก็ต้องทานเป็นหมื่นสิจ้
อ๋อ 2
อ๋อ
า
ปีแล้วกัน
ทานมานี่กี่ปีแล้วเราอ่ะ
เรามาตลอดเลยนะเข้ามา
10 ปีแล้วนะเราอ่ะ
เป็น 10แล้วนะ
โอ้ย6-7 ปีอยู่เลยเจ๊มดขายอยู่
ใช่ไหมนั่นแหละเรามา 10 ปีแล้ว
ใช่จำได้อยู่ปีขอบคุณจ้า
เราเห็นมาตลอดแหละว่าเราผ่านทางนี้ตลอดบ้านมดทุเรียน ขนมของฝากของดีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เราเอาไป3 คน 3 กล่องเกือบตาย
โอ้โห ใช่ เราเคยซื้อไปคนละกล่องด้วย
คนละกล่องคนละแบบคนละถาดนี่แหละคนละถาดนี่แหละ
อันนี้อะไรฝากบอก นี่ คนเก็บเงินนะคะ คนนี้คนเก็
คนเก็บตังค์อะคนแก่
บตังค์ <laughs> คนเก็บตังค์บอกแฟนๆนะเมื่อกี้คุยกับเจมดละ
อยากทานทุเรียนอร่อยต้องแวะบ้านมดอย่างเดียวมีให้ทานทั้งปี
เออต้องมาเลยค่ะทั้งปี
สั่งเนื้อได้เลยค่ะกรอบนอกนุ่มในสุกพอดีไก่ฉีกได้หมดตามใจปรารถนาได้เลยเห็นไหมฮะ250
ได้หมด ค่ะ
บาท
อันนี้ราคาโปร
ต่อกล่องแต่เราวันนี้จัดโปรให้ลูกค้าได้ทานของอร่อย
อ๋อนี่แค่จัดโปรใช่ไหม
เหรอนี่
ใช่ค่ะจัดโปร
แต่อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
ทุเรียนอะไร ทุเรียนที่ไหนคะ
หมอนทองหรือว่าศรีสะเกษ หมอน
หมอนที่ไหน หมอนที่บ้าน <laughs> หมอนอยู่บนเตียง
หมอนระยองครับเดี๋ยวนะ
ดูดีไหมเนี่ย
เขาจัดโปรเขาบอกจัดโปร
โปรไหม
ลองไหมเอาแบบลองเนาะ
ได้ อ่ะได้ ภารกิจสองยายสองโอป้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ทุเรียน ตามที่คิดเอาไว้ ว่าจะต้องมาซื้อทุเรียน ถ้าผ่านมาแถวนี้เรามาทุกปีเหมือนกันค่ะ โอป้าพามาทุเรียนบ้านมดนะคะ ซึ่งเขาก็การันตีเสมอว่ามันโอเค ถ้ามันสุกมากไปเนี่ยเขาก็จะทำมาเป็นโปรโมชั่นลดราคาให้ ก็ลองแวะมา ถนนมิตรภาพค่ะ